พาไปกินร้านอาหารในซอกหลืบที่จัดว่าเด็ดพร้อมเปิดจดหมายกว่า สิบแปด ปีที่แม่ไม่ยอมเปิด
<laughs> มีสแตมป์ด้วย
ร้านชื่อครัวผักหวานบ้าน มีสองสาขานะคะพระรามสองขาแรกอยู่ที่กาญจนบุรียำไข่ดาวแบบผิวข้างนอกกรอบๆต่อด้วยทอดมันกุ้งแม่วันนี้วันแม่ก็ให้แม่ก่อนเลยค่ะ มาอ้อนปลาให้แกะปลาให้ด้วย ที่ชอบที่สุดคือยำถั่วพูหอมตัวกะทิส่วนเมนูนี้ลองกี่รอบก็ยังคงไม่ชอบแกงเลียงค่ะชอบมากวันนี้กินเกลี้ยงราคาน่ารักด้วยนะ
จดหมายเขียนตั้งแต่ตอนอยู่น่าจะอยู่ประถมอะพี่ มาไม่แกะ <laughs> กี่ปีแล้วอะ
อ่าแล้วไปเอามาจากไหน
ก็อยู่ในลิ้นชักในอะไรพวกนั้นแหละก็ ต่อแม่ หนูอยากให้แม่มีความสุขอายุยืนตายอายุยืน เหนื่อยนะอายุยืนเนี่ย คนที่ดูแลหนูเวลาใช่หนูป่วยไข้
ใช่เป็นไข้
อีหน้ามึงป่วยมึงก็โทรมาม้าปวดท้องอ่ะซื้อให้หน่อยสิยา
แม่จะคอยอยู่เคียงข้างฉัน เมื่อฉันอยากทำอะไรแม่ก็จะให้ทำ
พี่ก็มี
เมื่อฉันทำผิด แม่ก็จะคอยตักเตือนทำทุกอย่างให้หนูรักแม่มาก
ทำทุกอย่างอะ
ต้องคาดหวังความซึ้งจากครอบครัวนี้นะคะ ส่วนคอนเทนต์ของที่บ้านในวันนี้ก็คือโจรขโมยถังขยะในหมู่บ้าน และนี่ที่บ้านเอาชื่อมาเพ้นจริง
บ้าน
ๆ ด้วย สุดจัดในซอย ครั้งหน้าจะพาไปคาเฟ่ที่ซ่อนอยู่ในสวนกล้วยไม้